ด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปทำให้เราต้องหันมาใส่ใจดูแลตัวเองและคนรอบข้าง ด้วยการรับประทานอาหารให้หลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ และเสริมด้วย D3 IMM U ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงชงดื่ม ประกอบด้วยวิตามิน ดี สาม สารสกัดจากขิง ชะเอม และสารสกัดจากกระชายขาว ดีเมื่อดื่มเป็นประจำ โปรโมชั่น หนึ่ง กล่อง ยี่สิบ ซอง ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษซื้อ หนึ่ง กล่องแถมอีก หนึ่ง กล่อง แต่ถ้าคุณโทรมาตอนนี้ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม สอง กล่องจากราคาปกติ สามพัน บาท เหลือเพียง สองพันสี่ร้อย บาท ยังไม่พอ แถมทันทีอีก สาม กล่อง คุณจะได้ทั้งหมด ห้า กล่อง หนึ่งร้อย ซอง จัดส่งฟรีทั่วประเทศ โปรโมชั่นพิเศษนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 แปด D3IMMU มีวิตามินดี